ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงนะครับเตรียมความพร้อม ก่อนงาน Moto GP นะครับอบต.น้อยพิมพ์ก็ตั้งด่านนะครับ รักษา ความปลอดภัย เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาให้แล้วครับ อ๋อปิ๊กๆไง โอ้เขาเว้นดิ จ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มา ครับก็วันนี้งาน Moto GP ครับแต่ละจุดของจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมีการตั้งด่าน ดูแลความปลอดภัยนะครับฉะนั้นวัดป่าอัมพวันปันสุขปันใจก็จัดชุดนะครับของมามอบให้กับเจ้าหน้าที่อพปรประจำจุด ตำบลหนองสโหน มีข้าวสารมาแล้วสองถุง น้ำ10 แพ็คกับข้าวน้ำ มาม่าป้ากระป๋องน้ำ ข้าวสารก็เอามาแต่หม้อไฟฟ้าบ่ได้เอามา <laughs> เอาเอ็มร้อยน้ำเด้อหวานเอ็มร้อยน้ำแพ็คหนึ่งมาม่าลังหนึ่ง นั่นแหละ ครับ ก็เป็นอันนี้ให้กำลังใจทีมงานอพปรตำบลหนองสโหนโดยท่านนายก อ้อยของเรานะครับนายกอ้อยของเรา แต่พอดีก็ติดธุระนะครับก็เลย แจ้งประสานทีมงาน นั่นนะกับเขามา
ปัจจัย300 บาทครับเราอยากกินร้อย รวมกัน
ครับ
ครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเด้อ
นี่ แม่นแต่สาธุโทรศัพท์ กด YouTube กดถูกใจไปเนาะ น่าสา
จ้าจ้า
ได้ ก้าน้ำห้อนน้ำมาบ่นั่น
บ่มีค่ะ
โอ้ยบาดนี้ก้าน้ำห้อนบ่มี
เดี๋ยวให้ใหญ่จัดการ
เอาใหญ่ข้าวสารมีแต่ว่ามีหมอของเขา
อาจารย์เดี๋ยว ถ่ายรูป
แม่นเอานี่ นี่กับเขาได้เที่ยงอยู่ดอกเขาเอามา ถ่ายรูปกันเด้อ ของอพปรอน
จ้า
ถ่ายเองเขาเจ้าของในเดือนสิว่าผมมีลูกครับ มือน่ะเสียมาให้อยู่ดอกกับเขาไหลดอกมันผัก
แต่มือกล่องมาธรรมดาเลยเนาะ เขามาให้บ่
ด่านที่2ครับตำบลหนองกงนะครับด่านที่2ในการเฝ้าระวังอุบัติเหตุทางถนนนะครับ ของอบต.หนองกงในช่วงเทศกาล Moto GP ที่สนามไอโมบาย นะครับทางวัดป่าอัมพวันแล้วก็ทีมงาน ฝ่ายบริหารอบต.หนองอีพิมก็ได้มามอบของครับรับหรอบอป่ะนี่ ตอนนี้ก็จุดที่2ตำบลหนองกงครับ ก็กำลังลำเลียงสิ่งของ จะเป็นน้ำดื่ม10แพ็คและข้าวสาร2ถุงนะครับแล้วก็ มาม่า1ลังครับมาม่า1ลังนะครับ โดยท่านประธานยกมาเองเลยเด้นี่ ประธานพงษ์ครับ กับข้าวน้ำเด้อกับข้าวน้ำเอ็มร้อยน้ำ นะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับที่เข้าเวรก็จะต้อง อยู่อีกประมาณ2วันนะครับ แต่ท่านดูครับเพราะว่าเหตุผลใดทำไมจะต้องตั้งด่านเพราะว่าหนึ่งขบวนรถที่มาครับ ในเส้นทาง218นางรองบุรีรัมย์ก็ประมาณนี้ครับ มาด้วยความเร็วมากแล้วทีนี้อันตรายถ้าไม่มีจุดเฝ้าระวังทางถนนนี่ หรือว่า อันนี้เพิ่มเติมจากในเหตุการณ์ต่างๆนะครับตอนนี้บุรีรัมย์เราก็มีการเฝ้าระวังนะครับ จุดสุดท้ายครับอพปร น้ำ10แพ็ค
เป็นไปมาเมียไป
มากับเขามาน้ำเอ็มร้อยมาน้ำ เอากาแฟผู้ใหญ่ลีลันน้ำ กาแฟ เลอผู้ใหญ่นิรันดร์เลิกกินกาแฟนี่โอ้ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเอากับประธานเด้อ ถ้าจะเปลี่ยนน้ำ ครับก็ เห็นเจ้าหน้าที่เรานะครับ เพราะปกติ ตั้งแต่จัดงาน Moto GP ก็จะมีปีนี้ครับที่จัดจุด เฝ้าระวังเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่าหนึ่งมันสมควรอย่างยิ่งในการที่จะจัดเพราะว่า เส้นทางถ้าใครไม่อยู่ในถนนเส้นนี้จะไม่รู้เลยครับว่า
เราเอาลงไปหลายวันเลยเมื่อกี้เอาลงมาไงล่ะ
มันลำบากมากในการที่จะข้ามถนนนะครับในแต่ละครั้งแต่ละครา นะครับ ฮะ กำนันแหวเป็นอาทิตย์แล้วนี่ อ๋อ มา
มากันนะลุกมา
ครับ2 วันเนาะกำนันถึงวันที่19บ่29เดี๋ยวเดินเราก็เผาให้อีกก็เผาหลายวันพระครับ ครับแม่น ข้าวต้มอีก ครับเอาสาธิตเรียบร้อย
มีข้าวหลามไหมอาจารย์ อาจารย์มีข้าวหลามไหม
ข้าวหลามกับจะลิง จะลิงทำโรงนี่ยัง ไม่
เดี๋ยวสารวัตรถามหาข้าวเหนียวเลยก่อน
แล้วไปตองหาได้กล้วยก็มีแล้ว
ของก็มีแล้วอะไรมีแล้ว
เอาพระอาจารย์มนต์นั่งก่อน
แล้วก็จะเอาตังค์ไปซื้อ
เอาไว้เผื่อ เผื่อนี่เด้
อ๋อ
มันโมเมนต์
เงินน่ะมันยังมันมีอยู่ในคนน่ะมันยังไงก็ใช้ได้
เอาเผื่อมันมีน้ำอย่างอื่น
นิมนต์นั่งก่อน
เอาฉะนั้น
ถ้าน้ำอย่างอื่นแค่นี้ไม่พอ